ประเทศไทยเป็นสังคมเกษตรกรรมค่ะเราจะมีประเพณีต่างๆที่เชื่อมโยงกับวิถีชีวิตการเกษตรโดยเฉพาะข้าวหรือว่าพระแม่โพสพนะคะอย่างงานนี้คุณผู้ชมคะเป็นประเพณีวัฒนธรรมของจังหวัดเพชรบูรณ์เรียกว่าการจัดงานบุญเจดีย์ข้าวค่ะหรือว่าบุญคูณลานสืบสานตำนานพระแม่โพสพนะคะงานนี้จัดเป็นครั้งแรกเพื่อระลึกแล้วก็บูชาคุณของพระแม่โพสพชาวบ้านรวบรวมข้าวเปลือกมาสร้างเป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำตามแนวคิดของนายอำเภอหล่มสักก็คือคุณศิวัฒน์ฟูบินเพื่อให้คนที่มาร่วมงานรวมถึงนักท่องเที่ยวที่แห่กันไปเพชรบูรณ์ช่วงนี้ได้เข้ามาบูชาพระแม่โพสพเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตภายในงานมีการเดินขบวนแห่เกี่ยวกับการบูชาพระแม่โพสพการทำขวัญข้าวพิธีพุทธาภิเษกข้าวมงคลและการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นสู่ยอดเจดีย์ข้าวด้วย
ครับ
โดยได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะคุณนิเวศหานสมุทรมาเป็นประธานมีพระศรีพัชโรดมเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และพระภาวนาวชิรประการหรือว่าหลวงพ่อปารมีเจ้าอาวาสวัดผาซ่อนแก้วให้เกียรติมาร่วมงานด้วยค่ะเดี๋ยวเราลองฟังเสียงสัมภาษณ์ของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์กันค่ะ
การจัดกิจกรรมการทำบุญเจดีย์ข้าวที่อำเภอหล่มสักในครั้งนี้ มีความเป็นมาจากการที่ท่านนายอำเภอศิวัฒน์ ฟูบิน อยากที่จะฟื้นคืนประเพณีวัฒนธรรมเก่าๆของไทยเรากลับขึ้นมาเพื่อเสริมสร้างความสามัคคี แล้วก็ปลูกฝังให้เยาวชนคนไทยได้รู้จักรากเหง้าของเราเอง
ครับแนวคิดความเป็นมาของ งานนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราไปต่อยอดจากประเพณีดั้งเดิมคือประเพณีบุญคูณลานเป็นประเพณีของพี่น้องไทยหล่มเราเนี่ยหลังจากที่ทำนาเสร็จแล้วเกี่ยวข้าวก็จะเอาข้าวเป็นข้าวเปลือกมากองกันเป็นถวายพระนะครับซึ่งผมก็เปลี่ยนรูปแบบในการนำเสนอข้าวเป็นเม็ด ก็เอามาข้าวมาเป็นรวงนะครับมาประดับบนอาคารมาประดับเป็นรูปเจดีย์นะครับโดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้ก็คือเพื่อที่จะเป็นการสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมของพี่น้องไทยหล่มเราจัดงานวันที่ 10 ถึงวันที่ 12 นะครับเราจะตั้งเจดีย์ข้าวแห่งนี้เนี่ยถึงสิ้นเดือนมกราคมนะครับเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาสามารถแวะเที่ยวชมมาแวะถ่ายรูปมาแวะสัมผัสบรรยากาศของพี่น้องไทยหล่มที่นี่ได้ครับผมก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับทุกภาคส่วนครับ
เพชรบูรณ์ที่เขาที่เที่ยวเยอะนะคะปลายปีนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนมกราคมก็คือลากยาวถึงปีหน้าเลยใครที่วางแผนไปเพชรบูรณ์อย่าลืมไปแวะดูงานนี้ด้วยแล้วกันค่ะคุณผู้ชมงานบุญเจดีย์ข้าวบุญคูณลานสืบสานตำนานพระแม่โพสพนะคะที่วัดโคสาบ้านท่าช้างตำบลห้วยไร่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ถือว่าห้ามพลาดเลยเพราะว่าเป็นประเพณีที่หาชมได้ยากแล้วในปัจจุบันค่ะ
ครับ